จะได้รับกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เสมือนไปซื้อเองที่พาหุรัดเลยแต่วันนี้ค่ะเรายกมานะคะให้กับคุณลูกค้าสามารถช็อปกันได้แบบจุใจนะคะที่ชิบูย่าประตูน้ำเพชรบุรีซอย 19 แห่งนี้แล้ว ใครที่บอกว่ายังไม่เคยขึ้นไปนะคะวันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณนะคะพลาดไปแล้ว ต้องบอกเลยว่าเสียใจอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเรามีกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะซึ่งวันนี้เป็นโปรโมชั่นค่ะที่มาเอาใจกับคุณลูกค้าทุกท่านที่มาเลือกซื้อสินค้าที่ชิบูย่าประตูน้ำของเรา อย่าลืมนะคะตอนนี้ใครที่บอกว่าได้รับใบโบรชัวร์ไปแล้วนะคะนำไปลงทะเบียนได้นะคะบริเวณชั้น 4 เราแจกฟรีทันทีค่ะนะคะเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางแบบนี้นะคะเป็นของสมนาคุณให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะคะเพียงแค่คุณนำใบโบรชัวร์ที่เราแจกให้ค่ะ ขึ้นไปลงทะเบียนรับของรางวัลฟรีเลยได้ยินไม่ผิดอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่เลือกซื้อสินค้านะคะอยู่บริเวณนี้จะเลือกซื้อสินค้านะคะเลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่เองก็ดีนะคะไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะจ๊ะด้านนี้อยากได้ไหมคะ นะคะรับไปโบชัวร์ค่ะไปลงทะเบียนเลยโอ้โหไม่เสียเงินไม่เสียทองนะคะตอนนี้เราแจกให้ฟรีใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ